สวัสดีครับรัตติยาฟาร์ม channel ครับผม มาผมมาพอไว้หน่อยคือเอาครับช่วงนี้ไอ้หน่อยยากแห้งนะครับ พี่น้อง สิ กำลังขยายคอกงัวนะครับ ผม ขยายคอกงัวนะครับ อันนี้ผมจะเฮ็ดห้องเก็บของนะครับ ให้เบิ่ง เพื่อมีผู้มักเฮ็ดนำนะครับ เป็นไอเดียนะครับ ผม นี่นะครับก็จะปรับเทพื้นออกมานะครับ ขยายของงัวนะครับ อันนี้ก็ ห้องนี้ก็ยาว เกือบ30 เมตรนะครับ นี่แถวนี่ ห้องนี้ห้องละ5 เมตรนะครับ30กว่าเมตร30 กว่าเมตรครับนี่ จากนี้ไปนี่นะครับ30กว่านะครับ นี่นะครับ ไอ้เบิ้งนะครับบัดนี้ ถามว่า สิได้เฮ็ดหญ้าบ่ ก็เฮ็ดทุกมื้อนะครับหญ้านี่ครับ หญ้านี่ก็เฮ็ดให้ทุกมื้อนะครับ ผมจัดส่งทุกมื้อนะครับหญ้ากระสอบ350 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางรวมค่าส่งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มาถ่ายคลิปให้ซะก่อนครับมื้อแลงหมดแล้วครับจังสิเฮ็ดหญ้าให้นะครับ ผม นี่ปาดปูนนี่เฮ็ดทางรถขึ้นนี่นะครับ นี่เฮ็ดทางรถขึ้นนี่นะครับ มันจะเชื่อมกันนะครับ ผม ประมาณนี้นะครับ นี่ห้องนั่นสิเฮ็ดห้องเก็บของครับนี่ ผู้ลางคนก็ว่ารีวิวคอกงัวให้เบิ่งแหน่เพราะว่า นะครับ มันก็รีวิวให้ละเอียดหลายแห้งก็บ่ได้นะครับ เวลา มันก็สิยาวนะครับ ผม นี่ตัวนี้ผมก็เฮ็ดขึ้นใหม่นะครับ นี่ ห้องละ4 เมตรนะครับ ทั้งความยาวมันทั้งเบิดนี่ก็30 กว่าเมตรนะครับ ผม ตัวนี้5 เมตรนะครับห้องนี่4 คูณ 5นะครับ ที่ผมเฮ็ดนี่ครับ4 เมตรคูณ 5 เมตรครับนี่ ห้องนี่5 เมตรคูณ 5 เมตรนะครับเฮ็ดเป็นทางขึ้นนะครับนี่ ไปนี่ทางมันสิเชื่อมต่อไปนี่นะครับ งัวผมนี่ก็ปล่อยไปเลยนะครับม้วนทั้งนอกคือปล่อยจับสัตว์นะครับ ผม นี่ปล่อยจับสัตว์นะครับ ให้ตากแดดตากฝนอยู่นี่แหละครับขันมันหอนมันก็เข้าให้มันเข้าเองมันนะครับ แล้วแต่มัน มันอยากกินน้ำกินในก็มีให้ตลอดนะครับอยู่นี่ คือปล่อยอิสระนะครับ แล้วก็บ่ได้กางมุ้งกางหยังนะครับ คืองัวอยู่นี่ผมบ่ได้กางมุ้งนะครับ คือปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ นี่เป็นงัวที่ท้องนะครับ นี่เป็นงัวเตรียมทำคลอดนะครับ งัวม้วนนี่ ขันม้วนใดที่เตรียมทำคลอดผมก็ เสียมาเขาในล็อกไว้นะครับ นี่กำหนดคลอดมือนี้นะครับ นี่แม่นี่ กำหนดคลอดมือนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะบ่ตรงมือดอกครับผม กำหนดคลอด ก็ประมาณนี้นะครับผม เพื่ออยากมีไผอยากเอาเป็นแนวทางได้นะครับ คือผมก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยขยับขยายไปนะครับผม ส่วนราวทั้งนอกนี่ผมก็เอาเหล็กนะครับ2 เส้น กันไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็ก2 นิ้วนะครับ นี่ เหล็กนิ้วเครื่องข้างใต้ครับ ก้อนเกลือผมก็เอาห้อยไว้จังซี่เลยนะครับนี่ เสื่อมเหล็กออกไปไว้นะครับ ก็ให้มันเลื่อยกินจังซี่มันจังบ่แตกนะครับผมคันเราเอาเสือกห้อยมันอยากแตกครับ เอาไว้จังซี่เลยครับ มันก็ เฮ็ดไว้2 จุดนะครับ เฮ็ดไว้2 จุดนะนั่นจุดหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ กล้องผมคือเป็นมั่วๆนี่พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ มันจังบ่ได้จับสัตว์ยากนะครับผม เลือดลอยครับนี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง บรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ละมื้อนี่ก็เวียกหลายนะครับ จนบ่ฮู้จักสิถ่ายหยังให้เบิ่งพุ่นล่ะครับอันนี้ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพื่อมีผู้อยากมักนำบ่เฮ็ดแบบโล่งๆจั่งซี้นะครับ ผมก็ เพื่อเป็นไอเดียให้หมู่ได้นะครับ เอามีหยังก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับผม FC ทุกคนนะครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ผมขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับพี่น้องครับกราบสวัสดีครับ